สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนเช้าสภาพก็จะอึงๆหน่อยนะคะ กำลังออกเดินทางพี่น้อง รอรถตอนเจ็ดโมงยี่สิบนะคะ เวลานี้ตอนนี้ก็คือ อีกยี่สิบนาทีนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงกว่าๆหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ ผู้ใดสิไปเที่ยวงานไทยกัน ฉันต้องไปแต่งหน้าหน้างานแล้วนะเนี่ย ฉันไม่ไหวแล้วนะเนี่ย ข่อยตื่นแต่ตีสี่พี่น้อง ข่อยตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว กดคอมเมนต์ได้นะคะ แต่ว่าทำไมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้วะ พอมันขึ้นคอมเมนต์แล้วอ่านไม่ได้ตลอดเลยอะ เดินทางไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานไทย ฝนตกพี่น้อง แต่เขาเจ้าบอกว่า ไหนล่ะ ตัวรถบัสฉันอยู่ไหนอะ เอ็น เก้าศูนย์สาม เดี๋ยวนะคะ เอ็น เก้าศูนย์สาม อีเมลอยู่ไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาต เซฟตั๋วก่อน ขออนุญาต เซฟตั๋วก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์เนาะ เจ็ดโมงยี่สิบไปถึงซาเกร็บ เก้าโมงสิบห้านะคะ เดี๋ยวแวะไปกินกาแฟกับสลาลีก่อนเนาะ เพราะว่าไปถึง อัน ไปถึงโรงแรมก็ยังเช็คอินบ่ได้ดอกพี่น้อง เช็คอินบ่ายสาม แต่จะไปตะลอดตะแลดหน้างานไป เพื่อนสาวจะไปตัดริบบิ้นตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ดิฉันก็จะไปอาศัยแต่งหน้าที่สลาลี เพราะสภาพดิฉันไม่ผ่านมากเลยค่ะตอนนี้ แบบอึ่ง นะคะ อึ่ง ชาวบ้านเรียกอึ่ง ไหนดูซิ ดูคอมเมนต์ซิ ดูแนวทางในการคอมเมนต์ว่าไง สภาพฉันคือยับเยินแท้พี่น้อง ให้ดูบรรยากาศนะคะ โอ้ กลับกล้องไม่ได้ด้วย โทรศัพท์ฉันนี่ ฉันจะได้โหลดเฟซมาใหม่เลยเด้เนี่ย เอ้ย จะได้โหลด YouTube มาใหม่แล้วนะเนี่ย ทำไมโทรศัพท์ฉันกลับกล้องไม่ได้อะ ให้ดูสภาพไปเนาะ ที่นี่คือมาริบอร์นะคะ ฟืด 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 ไปค้างที่นู่นหนึ่งคืนนะคะ เอฟ ซี คนใดอยากมาตำจอก See you tonight นะคะ ที่ The Rook Nick Hotel เนาะ ตอนนี้ จะไม่ไลฟ์อีกแล้วล่ะ เพราะว่ามันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้อะ ลงก็ลงไม่ได้นะนี่ ไม่มีที่กดให้ลง กลับกล้องก็ไม่ได้ เป็นอย่างน้อนี่เป็นอย่างเยอะไหมนี่ กลับกล้องก็ไม่ได้ ชืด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  ชืดกลับกล้องไม่ได้นะคะ เขาบอกให้รอที่ช่องเจ็ดนะคะ ไม่ใช่ช่องสามนะคะ อีกสิบห้านาที สภาพยับเยินเนาะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่พี่น้อง ตั้งนาฬิกาปลุกตีห้าแต่ฉันตื่นตีสี่ ตื่นเต้นหรือเปล่า อืม ตื่นเต้นหรือเปล่าสาว หืม เดี๋ยวไปถึงงานไลฟ์ให้ดูเนาะ ทำคลิปให้ดูแล้วกัน เพราะว่าไอ้นี่ไปก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้อยู่ดี ไปนะลงนะ กระโดดชุบ